ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันใน ลาวพัฒนาครับ วันที่9เดือน8พ.ศ. 2566ครับ งวดที่ผ่านมาครับ35ตัดให้ว่าได้ครับ แต่สูตรเดินครับ ตัดให้ได้แค่63 36สูตรก็เดินดีอยู่ครับแต่ว่าตัดให้บ่ได้ เดี๋ยวมาเมืองงวดนี้มันสิเป็นยังไงครับ สูตรแรกเลยครับ ก่อนสิไปเมืองสูตรก็ลืม ฝากคำเตือนจังหน่อยครับ คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น สูตรจะถูกจะผิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฉลากตกด้วยไหนครับขอให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ เป็นแนวทางเท่านั้นครับ สูตรกับพี่น้อง เอาหลักหน่วยครับ หลักหน่วยบน บวก8เลยครับ8คงที่ ก็ได้13ครับเอา3 3ตัวนี้บวก3เป็น6 6ตัวนี้บวก3เป็น9ครับ สูตรที่2ก็คือ หลักแสนครับ บวก9คงที่ครับ ก็ได้14ครับ5บวก9ได้14 5เดิน4เดินแต้มเลยครับเป็น5เป็น6ผมสิตัดท่อนให้มันได้หน่อยโตลงมาเลยครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ71นี่มันมาน้ำกันนี่ครับมันมาในช่องนี้ มันก็เลยตัดบ่ได้มันได้แค่73หลัก7นี่ครับ70 ถ้าเอามาจับ ถ้าเอาจับทั้งหมดก็คือสิได้7 7 4 0 5 6เอาจับจังสี่ก่อนบ่ครับ จับจังสี่ก่อนก็ได้ มันจะชนกันอยู่ที่ 6 3 9 4 5 6 3เอ้า ตัวนี้มันคือได้1มันต้องได้3ตัวเนาะโอ้ย เขียนผิดนะครับขอโทษครับ3นะครับ3 4 5 6 9สูตรต่อไปครับ สูตรต่อไปคือใช้หลักพันบวกหลักหน่วยครับ พันบวกหน่วยคือ7บวก5ได้12ครับ2 3 4มาตัดครับ2 2 2 3ครับ 2 4 2 5 2 9 3 6 3 7 3 8 3 1 3 2 3ไปแล้วครับ ก็เป็น30 33 34 35 39 4 6 4 7 4 8 4 1 4 2 4 3 4ไปแล้วครับ สูตรต่อไป คือหลัก แสนบวกหลักหน่วยครับ5บวก5 5บวก5ได้10ครับก็0 0 1 2 0มี3 0ครับ1มี1 3 1 4 2แบบนี้ให้พี่น้องย้อนมาเมืองตัวนี้ครับ มันส้นในกรอบนี่มีตัวใดครับ ก็คือ3กับ3กับ6ครับ มันส้นอยู่ในกรอบ3กับ6 ก็สิได้ 23 13 30 ได้สามชุดครับ ถ้า 6 6 มาก็สิมี 63 63 64 ครับ 63 64 เนี่ยครับ เด่นสุด คือสามชุดนี้ครับ เด่นสุด ก็บนล่างครับ กลับตัวด้วย วันที่ 9 นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ มักบ่มักจั่งใดก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องครับ ตัดสินใจเอง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ